สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับครูแป้งไบโอในรายวิชาชีววิทยานะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็จะพานักเรียนมาหาวิธีการหาเซลล์สืบพันธุ์นะ ซึ่งวิธีการหาเซลล์สืบพันธุ์เราก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะ รูปแบบที่หนึ่งก็คือการทำเป็นแผนผังเหมือนกับแผนผังต้นไม้ออกมานะคะ ส่วนรูปแบบที่สองเราจะใช้สูตรก็คือสองยกกำลัง n นะคะสองยกกำลัง n โดย n เท่ากับนะคะ n ก็คือจำนวนคู่ของ เฮเทโรไซกัส อ่าทีนี้ เฮเทโรไซกัส คืออะไรนะคะ ก็คืออัลลีนที่มาอยู่ในรูปแบบที่แตกต่างกันนะ อย่างเช่นถ้าเป็น T ใหญ่ T เล็ก อย่างนี้นะคะ เราเรียกว่า เฮเทโรไซกัสในขณะที่รูปแบบของอัลลีนที่มีลักษณะเหมือนกัน อย่างเช่น T ใหญ่ T ใหญ่ หรือว่า T เล็ก T เล็ก อย่างนี้นะคะ เราเรียกลักษณะนี้ว่า โฮโมไซกัส นั่นเองนะคะโอเคเนาะ ซึ่งในการพิจารณาลักษณะของอ่าการหาเซลล์สืบพันธุ์นี้ คุณครูจะไปพิจารณานะคะในส่วนของ เฮเทโรไซกัส นั่นเอง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่ง จีโนไทป์ที่มีลักษณะแบบ T ใหญ่ T ใหญ่ R ใหญ่ เอ่อ R เล็ก R เล็กนะคะ สร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้กี่รูปแบบ อย่างอื่นนักเรียนต้องพิจารณาก่อนนะคะว่า เอ่อ T ใหญ่ T ใหญ่มันเป็นโฮโมนะคะ เป็นโฮโมไซกัส ส่วน R เล็ก R เล็กก็เป็นโฮโมไซกัส ฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ไม่มีเฮเทโรไซกัสนะคะ ฉะนั้นเราจะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้เพียงหนึ่งรูปแบบนะคะ หนึ่งรูปแบบในที่นี้ก็คือ T ใหญ่แล้วก็ R เล็กอย่างนี้นะคะ ส่วนโจทย์ข้อที่สองนะ จีโนไทป์ของเขาเป็น T ใหญ่ T เล็ก B ใหญ่ B ใหญ่นะคะ สร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้กี่รูปแบบ ถ้าคุณครูใช้สูตรสองยกกำลัง n นะคะ ทีนี้เราก็จะมาพิจารณาว่าจำนวน เฮเทโรไซกัส มันมีอยู่กี่คู่นะคะ อันนี้มีแค่หนึ่งคู่ก็แสดงว่าเท่ากับอะไรคะ อ่า สองยกกำลังหนึ่งนะคะ ซึ่งสองยกกำลังหนึ่งก็คือ อ่า สองรูปแบบนั่นเองนะ ทีนี้สองรูปแบบเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีอะไรบ้างนะ เราจะมาทำเป็นแผนผังต้นไม้นะคะ นักเรียนก็ตั้ง เฮเทโรไซกัสไว้ข้างหน้านะคะ ก็คือ T ใหญ่กับ T เล็กนะคะ จากนั้นมันก็จะสามารถเข้าคู่กับตัวนี้นะคะ ก็จะเข้าคู่กับ B ใหญ่ B ใหญ่อย่างนี้นะคะ เราก็จะได้จำนวนเซลล์สืบพันธุ์ก็คือมี T ใหญ่ B ใหญ่ T ใหญ่ B ใหญ่นะคะ มี T เล็ก B ใหญ่ T เล็ก B ใหญ่นะ อ่า ทีนี้มันมีอยู่กี่รูปแบบครับ อ่า มีแค่สองรูปแบบใช่ไหม จากที่เราทำแผนภาพแบบนี้ออกมา มันก็จะได้แค่สองรูปแบบก็คือเซลล์สืบพันธุ์ของ T ใหญ่ T เล็ก B ใหญ่ B ใหญ่ก็ได้แก่นะคะ ได้แก่ T ใหญ่ B ใหญ่ แล้วก็ T เล็ก B ใหญ่นะคะ โอเคเนาะ ส่วนโจทย์ข้อต่อมานะคะ จีโนไทป์ ถ้าเป็น R ใหญ่ R เล็ก T ใหญ่ T เล็ก B ใหญ่ B เล็ก สร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้กี่รูปแบบนะ เราก็จะใช้สูตร สอง ยกกำลัง n เหมือนเดิมนะ ซึ่งมันก็คืออะไรคะ สอง ยกกำลัง n คือจำนวน heterozygote ใช่ไหม อ่า ทีนี้ heterozygote เรามีกี่คู่นะคะ อันนี้คือคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สาม แสดงว่ามีสามคู่ใช่ไหม ฉะนั้นของคุณครูก็จะเป็น สอง ยกกำลังสาม ซึ่ง สอง ยกกำลังสาม ก็คือเท่ากับเท่าไหร่คะ แปด รูปแบบนะ ทีนี้ถ้าเราใช้สูตร สอง ยกกำลัง n เราจะรู้แค่จำนวนแต่เราไม่รู้ว่ามันมีจีโนไทป์แบบไหนนะคะ ฉะนั้นเราก็จะลองมาทำเป็นแผนผังต้นไม้ออกมานะ คุณครูก็จะตั้งตัวนี้ไว้ข้างหน้านะ มี R ใหญ่ R เล็กใช่ไหมคะ ทีนี้ R ใหญ่ R เล็กก็สามารถเข้าคู่ได้กับ T ใหญ่ T เล็กนะคะ ส่วน R เล็กตัวนี้ก็แตกออกมาเป็น T ใหญ่ แล้วก็ T เล็กนะคะ ทีนี้ยังไม่พอนะคะ T ตัวนี้นะ สามารถเข้าคู่ได้อีกนะคะ ก็คือ อ่า เราก็จะแตกเป็น B ใหญ่ B เล็กนะคะ T เล็กตัวนี้ก็จะเข้าคู่กับ B ใหญ่ B เล็กนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อ B ใหญ่ B เล็ก แล้วก็ T ตัวสุดท้ายก็จะมาเข้าคู่กับ B เป็น B ใหญ่ B เล็ก ทีนี้เราลองเขียน จีโนไทป์ออกมานะคะว่ามันจะมีอยู่ด้วยกันกี่รูปแบบนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะได้เป็น R ใหญ่ T ใหญ่แล้วก็ B ใหญ่นะคะ ตัวที่สองก็จะเป็น R ใหญ่ T ใหญ่นะคะ อ่ะ มี R ใหญ่ T ใหญ่แล้วก็ B เล็กนะคะ ตัวต่อมานะเป็น R ใหญ่ T เล็ก B ใหญ่นะคะ ต่อมาเป็น R ใหญ่ T เล็ก B เล็กนะคะ มาฝั่งของ R เล็กบ้างนะ R เล็กก็จะได้เป็น R เล็ก T ใหญ่ B ใหญ่ อ่า R เล็ก T ใหญ่ B เล็กนะคะ แล้วก็เป็น R เล็ก T เล็ก B ใหญ่ แล้วก็สุดท้ายเป็น R เล็ก T เล็ก แล้วก็ B เล็กนะคะ นักเรียนลองนับดูซิว่ามันได้ทั้งหมด แปด รูปแบบจริงไหมนะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รูปแบบพอดีนะคะ ซึ่ง แปด รูปแบบนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะ เราจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือ สรุปได้ว่านะคะ ถ้าเราสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของ R ใหญ่ R เล็ก T ใหญ่ T เล็ก B ใหญ่ B เล็กนะ ก็คือได้เซลล์สืบพันธุ์ ได้เซลล์สืบพันธุ์นะคะ ทั้งหมดก็คือ แปด รูปแบบนะ แปด รูปแบบได้แก่นะคะ ได้แก่ R ใหญ่ T ใหญ่ B ใหญ่ R ใหญ่ T ใหญ่ B เล็กนะคะ R ใหญ่ T เล็ก B ใหญ่ R ใหญ่ T เล็ก B เล็กนะคะ R เล็ก T ใหญ่ B ใหญ่ R เล็ก T T อะไรคะ ทีนี้ อ่า R เล็ก T ใหญ่ B เล็กนะคะ แล้วก็ R เล็ก T เล็ก B ใหญ่ แล้วก็สุดท้ายคือ R เล็ก T เล็ก B เล็กนะคะ รวมทั้งหมดด้วยกัน แปด รูปแบบนะคะ ก็นี่ก็คือตัวอย่างการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะ โดยการใช้สูตรอยู่ สอง สูตร ก็คือสูตรที่หนึ่ง คือสูตร สอง ยกกำลัง n ให้ n เป็นจำนวนคู่ของ เฮเทโรไซกัส ส่วนอันที่สองนะคะ ก็คือการทำเป็นแผนภาพต้นไม้ออกมา ซึ่งนักเรียนจะทำได้นะคะ นักเรียนก็ต้องมีการดูคู่ของ เฮเทโรไซกัส ก่อน จากนั้นก็ทำการแยกออกมานะคะ ก็จบลงไปนะคะสำหรับวิธีการหาเซลล์สืบพันธุ์สำหรับ อี พี ต่อไปนั้นคุณครูจะพูดถึงเรื่องอะไร ก็ฝากนักเรียนติดตามคลิปในต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ